สวัสดีจ้าพ่อแม่ที่ฮักทุกสู่ทุกคนเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับยายนาอีกแล้วเนาะจ้าในเสาร์ของวันที่ ยี่สิบสี่กรกฎาคมหกห้าเนาะจ้า มื้อนี้ยายนะก็มาพิกัดบ้านหนองเมฆคือเก่าเนาะจ้า มากับยายไล่คือเก่าน่ะจ้า
สวัสดีจ้า
จ้า วันนี้เฮามาลุ้นกันเบิ่ง ว่ามื้อนี้ยายนากับยายไล่สิพาไปพ้อเฮ็ดหยังแหน่ มาเบิ่งกันค่ะ พี่พี่ดอกนึงยายยาย
โอ้ดอกงามเนาะงามแห้งจ้า
ดอกงามเติบอยู่
นั่นดอกงามขนาดเลย นั่น
เป็นสีแดงๆนี่ว่าเฮ็ดก่อนเนี่ยมาเบิ่งก่อนนะ
โอ้ยแม่นอีดีแม่นแม่นแม่น
แม่นอยู่บ่
แม่นอยู่แม่นอยู่นั่นแม่นอีดีตัวละพี่น้อง
<laughs>
หุ่นดอกงามแห้งจ้า
เอ้ยเพิ่นอันนั้นติละนั่น ยาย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 มาเอามาเอานี่
ใส่ละใส่ละ
ดอกกำลังบานไม้นี่เพิ่นอยู่นี่
โอ้ยดอก
ไม้นี่ไม้นี่ดึงเอา
เบิ่งเอาใหม่อ่อนย่อใหม่ก่อนพี่น้อง
เอ้ยไม้นี่เพิ่นเอาเอาจัดไป
ย่อใหม่ก่อนโอ้ยพุ่นน่ะ ดอกเพิ่นกับบานแน่เนาะพี่น้องเนาะ
บานแล้ว
บานกับบานงามอยู่ดอก
พุ่นพุ่นพุ่นทิศกระตานั่นจะเหยียบได้ดอกดอกเป๊ะๆ <laughs> เหยียบดอกเป๊ะๆได้นั่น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 เห็นบ่
โอ้ยเกือบเนาะ เกือบ
เป๊ะได้เจ้าเป๊ะได้
โอ้ยเปียเลย เปียเลย
หัว <laughs> พี่พี่พี่ทั้งหลังพี่อันเฮ็ดเผิงเฮ็ดเผิงบัด
อืม
เฮ็ดเผิงเพิ่นเอาแน่เอาแน่นั่นเฮ็ดเผิงเฮ็ดเผิง เฮ็ดเผิงยางงามเอาเลยเอาเลยเอาเลย มาย่าย่าย่าพี่ดอกนึงดอกนึงพี่พี่พี่
บ่ พออีกก็บ่
พี่ พอแล้วพอแล้วนั่น
โอ้ยดอก โอ้ยอยู่ในแห้งเนาะ
ที่ไหนตัว
ตัวน่ะ
เพิ่นก็
ตัวน่ะ
อยากออกคือกันนะ <laughs> ปากงางเลย
เอ้ยเด้ ก็งางเลยนี่แหละมันก็ง่าย
<laughs> มันว่าได้งัดยากก็ ย่าย่าพี่ดอกนึงดอกนึง
ไหนล่ะอยู่หมองไหนล่ะ
พี่พี่พี่ใบไม้ปกเพิ่นอยู่พี่
โอ้ยอยู่ไต่ก็ย้อนเห็นเนาะ
โอ้ยป้านั่นแกบ่เล็ดรอดสาย้ตาเขาดอกเห็นว่าผู้เฒ่าก็สายตาดีเติบเด้อ
น่ะ โอ ย เออ
<laughs> ยายยายยายมาเอา
โอ้ย
ดอกผู้สาวเลยนี่ <laughs> ผู้สาวกำลังขึ้นใหม่
ดอกงามเนาะ
งามงาม ลูกเพิ่นจะเอาเด้อนั่นปิดเอาใบไม้ปกไว้ปกไว้
อ้าว
อุ้ยหาอีกก็นะโฮมนี่คือได้
หาอีกก่อนหาอีกก่อน
โฮมนี่คือส่งสีได้หลายอยู่ได้นี่ ได้มาหลายดอกอะ ไปใส่เอ้ยแน่นอ เห็นบ่เนาะ
เห็นบ่เห็นบ่โอ้ยนี่ดอกนึง
ใช่ล่ะ
นั่งนี่นี่นี่
โอ้ยดอกนี่แดงใจบายเกือบเหยียบบ่เจ้า
ดอกหน่อยโอ้ดอกอันนี้แห้ง
งามเลยนี่
งามดอกไงอยู่
เอาเลยเอาเลย นั่นเห็นบ่ขอเห็นว่าสิพ่อไปเรื่อยๆ
นั่น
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 นั่นนั่น เอาอยู่นี่ดอกนึง
โอ้ดอกงามเนาะ
ดอกงามงาม
งามนี่ งามขนาด
ขาน่ะนะ
อืมขานั่น
เห็ดละโงกแดงเด้อพี่น้อง
โอ้ยดอกสวยขนาดโอ้ยนี่
ดอกนึง <laughs> ดอกนึงแบบงามเลย
ทางดอกไม้
เอาเห็ดผึ่งเอาเห็ดผึ่ง
เฮ็ดถึงยังเนาะ
เห็ดผึ่งตองจ้ะนี่
อ๋อดอกงามตัวน้องจ่าเนาะ
ดอกนึงนมๆอยู่ตัวนี้อุ้ยทองแล้วอุ้ยหุยแกงแสบปันยังแล้วดิ
โอ้ ยดอกงาม
จ้ะอุ้ยนั่นปุ่นเห็ดกอเห็ดกอ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
พุ่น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 เห็ดกอ
ดอกงามเนาะ
กำลังพ่นกำลังพ่น กำลังพ่น
อืมก็ต่างออกมาจากขี้ดินเด้อพี่น้อง
<laughs> อ่าอ่าเอาได้สวยๆอยู่จ้า
มาสิมาสิอีกดอกนึงนี่อยู่นี่
มีอยู่บ่ยังมีอยู่บ่
มีอยู่มีอยู่ ดอกงามอยู่
ใส่ละใส่ละใส่ละ
นี่ละนี่ละ
ใส่ละโอ้ยมีอีดีตัวนี้
อ่า
ดอกแบบงามเลยตัวนั้นเอาไหมเอาไหม โอ้พี่พี่ต่อกันมาพี่ก็มีพี่
อืมต่อกันมาก็มี
เออต่อกันมาก็มีนั่นนั่น ดอกย่างงามเลย นั่น พอโมเพิ่นอีกแล้วห้อมเพิ่นอีกแล้วนี่เลาะมันก็น่าไปทางใดอีกเนาะ เลาะเลาะไปเรื่อยๆกันนะนี่บ่ผีห้อยเพิ่นเคลียร์กะร้ายอยู่ได้ล่ะนี่ นี่
นี่ไม่ถึงดอกนึง
ฮะ
ไม่ถึงดอกนึง
เดี๋ยวงามบ่งามบ่
งาม
งามบ่งามบ่โอ้ย แดงใจวายเลยบัดนี้ สวยๆงามๆเลย เก็บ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  เก็บ โอ้ยมาเก็บเด้อพี่น้องเอ้ย
ดอกนึง
มาหลุนกับยายยายนะยายไล่เด้อบัดนี้เอาโป้งไว้หาละกระตาจะพายมามันสิของเครือล่ม <laughs> แห้งหมุนเอาอยู่ดิ
โอ้ หมุนอะไรอยู่ แต่ละโอ้นี่
มันสิของล่มเลยมันสิของล่มเด้อจะยาวมาเล้ย
โอ ย ดอกงามนึงเนาะ
เอ้ยใส่ละดอกวางหนึ่งหันโอ้ผุดผุดผุด เฮ็ดบวกดอกเดียวอยู่บนนั้น
อืม
เออ ไปไปดอกสวยๆตัวนั้น จัดไปจัดไปจ้าสวยๆเลยจ้าเนี่ยเนี่ย
โอ้ ยดอกงามแห้ง ดอกเป็นดอกขาเป็นขาเด้อค่ะเด้อ
นี่เฮ้ ย
ดอกงามขนาด
เนี่ยเนี่ย ยายไล่ยายไล่ มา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 
โอ้ยพออีกแล้วเนาะจ้าเนาะ
อยู่ใต้อันนี้นี่ใต้อันนี้สองดอกนั่นแบบงามเลยนั่น
โอ้ยคือดอกงาม โอ
อยู่ใต้
้ ยใส่ไหมอย่างดีตัวละ
ใต้ไม้ ดึงเอาเลยคืออันนี้ยากคุณดอกหนึ่งคุณคุณ คุณดอกหนึ่ง
นี่จ้ะสวยๆเลยจ้า
อุ้ยพี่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 อยู่พี่ก็มีมามามา ห่วย เจออีกแล้วจ้า นี่ละ
นี่นี่นี่ดอกนี่
ใส่ล่ะใส่ล่ะ อุ้ย เอาเอาเอามาเอามามามา นั่นเจออีกแล้วเจออีกแล้ว
แท้อะไรอีกดอกนึง
พี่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 
โอ้
โอ้ยเนาะมีแต่ดอกสวยๆงามๆนี่ละ
โอ้ยดอกงาม อืม
คอยตามหามานานนี่แหละ
อืม อืม
นี่แหละหวานๆนี่ละจ้า
อืม อืมดอกงามแห้งจ้ะ
โอ้ยงามงามโอ้พุ่นพุ่นในป่าพุ่นแห่งดอกใหญ่มากมากมาก
โอ้ยเดี๋ยวก่อน
โอ้ยคือดอกใหญ่แต่ในป่าพี่ พุ่นพุ่นสองดอกสองดอกว่าเป็นดอกเดียวสองดอกสองดอก
อืม
สองจ้ะสองโอ้ย
โอ้ยงามแห้ง
งามคักขนาด
เกิดหลายอยู่เนาะ
โอ้ยเกิดหลายแห้งห่มนี่
เกิดหลายอยู่ โอ้ยดอกงามแห้ง
เจ้าของเพิ่นบ่ทันมาบ่ห่มนี่
โอ้
<laughs> นี่
นี่ดอกนึงโอ้ยงามแท้
เจ้าของเพิ่นบ่ทันมา เจ้าของเพิ่นทันมา
แต่อยู่เขาจ้ะนะแม่นบ่
ใส่
จ้าคือจีน
จูนซื่อๆ
บ่
พี่พี่ทางหลังข่อยพี่มามามาทางหลังข่อยพี่ มีอีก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  พี่ทางหลังข่อยพี่พี่พี่
ใช่ปะโอ
พี่พี่นั่นดินั่นดิ้
ยดอกงามดีตัวละเนาะ
อืมอืมดอกงามอยู่ดอกงามอยู่ทางหลังข่อยพี่
อืม งามอยู่งามอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางหลังข่อยพี่ อืมอืม รออีกเพิ่งกันนะไปนี่บ่
พูดได้ผมยังไม่อยู่พูดอยู่พูดอยู่พูด
รอ ใส่ละใส่ละ อยู่เทิงบ่
อยู่พูดนี่
อุ้ย สองดอกพุ่นตัวนั้นสองดอกยางงามเลยบัดนี้
สองดอกจ้ะ สองดอกสองดอก
ได้อีกแล้วอะไรไปเรื่อยๆตัวนี้ อ๋อสองดอกยางงามยางงามยางงาม อือฮะ มีแต่ดอกหน่อยๆบ่ทันบาน ห่มในบ่ทันบานอยู่จ้ะ อีหยังสันนี่โอ้ขาดออกบ่
เขาเก็บไปก่อน
นี่อีกบ่น้อ เบิดแล้วบ่ รอหาอีกบ่กัน คือส่ง สิเบิดซะบ่
ก็จะบอกพี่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 มาพี่
พ่ออีกอยู่บ่ ใช่ล่ะโอ้ย
พ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้ว
พ่ออีกแล้วดอกบักงามเลยเอา เอาเอา อ๋อดอกงามเลย
โอ้ ยงามแม่ค่ะ งามแฮงงามแมงงามแฮง
โอ้ยพี่พี่ดอกนึงอยู่หัวเข่าข่อยพี่
อืม
เกือบข่อยนั่งเต็งเลยนี่
อืมเกือบเนาะ
อุ้ยสองผลแม่ว่าเป็นดอกเดียว
อืม
พี่พี่ดอกนึง โอ้ย
ค่ะ
โอ้ย
ดอกเป็นดอกค่ะเป็นขาเด้
โอ้ยข่อยว่าเจ้าสิเบิดเจ้ายังยังอยู่สมบัติเดียวนี่
อย่างไรเนาะมันก็เกิดหลายอยู่
โอ้ย เบิ่ง จอบเบิ่งอีกก่อนนะ <laughs> จอบบางคนอีกก่อนนะ
พี่ดอกนึงพี่
ใส่ละใส่ละ
พี่ดอก
พ่ออีกแล้วบ่
พ่ออยู่จ้า
ตาข่อยพุ่น ตาข่อยใกล้สิเต็มแล้วเด้อ ใส่ดอกนึงใส่ใส่
นี่จ้านี่งามๆสวยๆนี่เด้
ใส่ละโอ้ โอ้พออีกแล้ว อืม นั่นนั่น อุ้ย พออีกแล้วเพิ่นว่ารอเบิ่งอีกก็นะ รอเบิ่งอีกเด้อจ้า มามานี่เห็นเห็ดละโงกเหลืองเลยนี่สองดอกสองดอก
อุ้ย ดอกงามเนาะดอกงามเนาะ
งามเลยเอ
สีเหลือง
้ย
อย่างงามเลยจ้ะ
อืมสองดอกสองดอกสองดอกจ้า
อืม
ใส่
ถ่ายอะไรกัน
ผุดดอกบานมันดอกบานมันดอกบานดอกบานเห็ด
อุ้ยดอกบานเนาะ
<laughs> ดอกพัดปาดปานขันโยบาด
ดอกใหญ่ดอกงามแห้งค่ะพี่น้องอุ้ย
พุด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 ปานขันโยปาด
จูงคือสีใหญ่ค่ะ
เอ้ยปานขันโย
นี่จ้ะ
เอ้ย
โอ้ย
หาขาคนแน่ เอาพี่ดอกหนึ่งดอกหนึ่งมามามา
อืม อุ้ยดอกงามแห้งแล้วค่ะเนาะ คุณ
นั่น นั่นนั่น เอามายายมา
ก็อีกแล้วจ้าดอกหนึ่งสวย
เอาดอกนี้ก่อนนึกว่าจะเอาดอกหน่อยก่อนยังยันเอาเข้าใส่อยู่นี่
ๆอ๋อ เห็นอยู่ <laughs> อ่ะเห็นอยู่
<laughs> โอ้ยผุนดอกหนึ่งทั้งโพ่นผุนไปเอาไปเอา
เออดอกนี้ก็งามนี่จ้ะล่ะ
ดอกหน่อยๆแดงๆน้อยน้อยแดงแดง
สีป่ามันนอกไปเอ
เหลือเผินอยู่ตัวนี
อ นี่
้ จ้ะ
อืม เดี๋ยวเอา
เอาเลย
เอาเลยเนาะโอ้ย
เอาเลยแล้วเนาะ
หาอื่นหาอยากเลยเนาะอ้าว
บ่อืดดอกซ้ำนี่ มีไปเรื่อยๆได้ทุกคม
ยังไง ยังไงเรื่อยๆอยู่เนาะ
ได้ทุกคม ใจร้าย ขึ้นฟ้าขึ้นฝนมาได้นี่พ่อกลับบ้านเฮาได้นี่
แม่น
เอาเบิ่งก่อนนะผลงานมื้อนี้สิมีหยังแหน่ สิมีเฮ็ดอีหยัง
หลายเห็ดอยู่จ้า
โอ้ ยเต็มตาเอาลงมาก่อนนะ นั่นสรุปเห็ดเด้อจ้ะ มื้อนี้เห็ดได้เต็มตาจ้ะหมานอยู่จ้ะ มีเห็ดหยังละแน่นี่ เห็ดละโงกก็มี ส่วนใหญ่สิเป็นเห็ดก่อนนะนั่นน่ะหลายเนาะ
อืมแม่นจ้ะเฮ็ดก่อหลายกว่าหมู่จ้ะ
รู้บ่ โอ้มื้อนี้อลังการอยู่จ้ะบ้านน้องเมกบ้านน้องเมกยังยังมีเรื่อยๆจ้ะ ออกไปเรื่อยๆคันผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยจ้ะติดชมมาได้ด้วยจ้ะเพราะว่ามันเป็นช่องน้องใหม่อยู่ช่องน้องใหม่อยู่ ยายได้ยายนะก็กำลังเสียนี่แหละใจมันมัก มื้อนี้ ก็สิได้กลับบ้านนะจ้ะ ยายไล่ ลาพี่ลาน้องเพิ่นกันนะ
จ้า สวัสดีจ้า
จ้ายายนาก็สวัสดีจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้า